อันนี้คือร้านข้าวแกงข้างทางอยู่ที่สปปลาวมีหลายเมนูให้ค่ะทุกคน
อ่า อยู่ที่เมืองโพนสวรรค์นะครับ แขวงเชียงขวาง
แมน
วันนี้ดาวไม่สบายนะขนาดป่วยเลยอ่า
อันนี้หมกปลาอืมอันนี้ร้านนี้แซ่บอยู่ข้างทางค่ะ
ปลาอย่าง อาหารเยอะมากเลยนะเฮ้ยเอาน้ำเนี่ย
อืมเกี๊ยวแซ่บขายจังใดเอ้ย
อ่ะ
ได้ก็ได้เอา
เอาเท่าใดก็ได้สามพันเอาอันนี้นึงเป็นกับข้าวเด้อ
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้แกงหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ ทุกคนจ้าเป็นตะกินแห้ง
อันนี้ อันนี้จักพันเหรอแม่
สาวพัน
สาวพันสาวพันนะครับสาวพันก็ประมาณ
สามพัน เอาสามพัน
โอ้ ประมาณสามสิบบาท โอ้ยน่ากินมากเลย นี่แกงหน่อใหม่เด้อทุกคนเด้ออยู่ เมืองเชียงขวางสปปลาว
ปลานี่เท่าไรสามพันบ่
สามสิบ
สามสิบพัน
อันนี้มกอย่างนี่
สามสิบพัน
เอาปลา
มกปลา
โทรศัพท์โทรมาเบิ่ง
อันนี้เด็
อันนั้นก็ปลา อันนี้ชิ้นหมู
ปลา เดี๋ยวเข้าเบิ่งนี่โอ้ยแกงโอ้ยพะโล้ดาวโอ้ยแกงแกงหน่อใหม่ดาวนี่
เอาพะโล้น้ำแม่
อันนี้กันเท่าไหร่
เศร้า
สามพัน
เศร้าพันทุกอย่างเศร้าพันเบิด
อุ้ยทุกคนนี่สัก
แต่แต่สิสั่ง
สามพันก็คือสามสิบบาทนะได้เยอะมากเลย
แม่น
มาทุกคนมากินข้าวราดแกงอยู่ที่สปปลาว
อยู่ที่สปปลาวค่ะ ทุกคนจ้า
นี่โอ้ข้าวข้าวเหนียวห่อนๆเลยดาว อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะป้าดบอกหลายเลย สบายดีโอ้ขอบใจ
สวัสดีสบายดี
ขอบใจ
เบิ่งอยู่บ่
โอ้ขอบใจป้าดข้าวเหนียวมัน
เข้าใจ เอายังอีกบ่
เอาแต่เธอเธอสั่งเลย
ถ้ากินปลาบ่
กินกิน
กินกับแจวตัวนี้
เออป้าด
ทุกคนอันนี้คือร้านร้านข้าวแกงข้างทางอยู่ที่สปปลาวมีหลายเมนูให้ค่ะ
อ่า อยู่ที่เมืองโพนสวรรค์นะครับ แขวงเชียงขวาง
แมน
หรือว่าเชียงขวาง เอาหมูให้เอาน้ำแนงสักสินหนึ่ง
รู้ดีบ่
หมูหมูสินจักพันไหม
อันนี้สิบพัน
สิบพันอุ้ยร้านนี้ไม่แพงเลยอ่ะ
สิบพัน
ประมาณสิบห้าบาทนะชิ้นเบอร์เริ่มเลย
เว้ยนี่มาเบิ่งห่อหมก
อันห่อหมกจักพันนี่ไหม
อันนี้อ่ะอันนี้สิบห้า
อ่า สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
สิบห้าพันนะทุกคนนะ ประมาณยี่สิบบาท นี่ โอ้
เอาตัวใหญ่ๆ
นี่ครับปลาทอดปลาทอด
ปลาทอดกินกับแจว
ร้อย
มาดูนะครับ โอ้โห นี่ อันแก้วจักพันนี่ไหม
กินมามันเนี่ยห้าพัน
อ๋อเบิร์ดนี่ห้าพัน
เบิร์ดนี่หาพัน
ถุงตกถุงละสองสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
โอ้ยถุงละสามบาทดาว
บอกเอาอีกถุงบ่
พอแล้วพอแล้ว
กินกับอุ้ยเอาอีกถุงนึง
นี่ครับ
แม่อีกถุงนึงก็
กินไม่ได้กระมังแบบเผ็ดน้อยนะ
ถุงละสามบาท เฮ้ยอุ้ยราคาไม่แพงนะ
เฮ้ยแต่ข้าวมาแล้ว
อ่าตอนนี้ปลาปลา
มาเนี่ยแสบๆค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้เฮาอยู่ที่แขวงเสียงขวางค่ะสปปลาว
อันเขาเขาจักพันนี่เลย
ข้าวนี่สามสิบ
สามสิบพันอ๋อ
สามสิบเอ้ยขอจานได้ได้บ่
ข้าวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เป็นข้าวเหนียว
อืม
สามสิบพันก็ประมาณสี่สิบบาท
เขาเขาแซ่บแห้ง
โอ้โห เยอะมาก
เขานุ่มมาก
นี่มีมกปลาอย่างนะ
ชิมมัง
คนมีใครมีใครรู้บ้าง
อันนี้ห่อหมกปลา
วันนี้ดาวไม่สบายนะ ขนาดป่วยแล้ว <laughs> สู้ตายครับ ขนาดเป็นไข่ได้นี่อ่า
นี่ อันนี้หมกปลาอืมมันเป็นปลาตัวน้อยๆปลาซิวบ่มันแซ่บ
ปลาอย่าง คล้ายๆคล้ายๆปลาบานเฮาปะ
อืมอุ้ยหอมหมกแซ่บแห้งอันนี้ให้เก่าเลย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วหอมหมกแซ่บอันนี้คือแกงหน่อไม้ใส่หมู
นี่แกงหน่อไม้
หมูหรือไก่
หอมแห้ง
นี่หอมแห้ง
เดี๋ยวให้ดูนะ แกงหน่อไม้นี่ครับโอ้ยหลังหลังจากดาวบ่สบายมาหลายมือช่วงวะเลยวันนี้
เออสวงว่าเลย
เมื่อวานไปกินไอ้นี่ก็ปืดเข้าไป
อืม
เป็นไง
แซ่บมันออกสมๆแน่
แมนกินปลา
ปลาดู
ปลาทอด อันจะพันกว่าปลาสามสิบบ่
สามสิบ
สามสิบพันนะครับ ปลาตรงนี้นะสามสิบพัน ประมาณสี่สิบบาท กินปลา
กินกับข้าวเหนียว อุ้ยข้าวเหนียวเพิ่นนุ่มนะเนี่ยแล้วก็จิ้มกับอันนี้
แจว
แจ่ว
อันนี้ไม่แพงนะแจวเนี่ยถุงถุงละประมาณสามบาท
สามบาท
ถุงละประมาณสามบาทเป็นไง
อือหือแจ่วเขาก็ปลาแห้ง
เลอะปากเลอะปาก
เนี่ยฮัลโหล
อันนี้ก็
ฮัลโหล
ยี่สิบพันแล้วเนาะ
แม่
ยี่สิบพันยี่สิบพันนะ ประมาณสามสิบบาท ส่วนหมูนี้สิบพันกีบนะครับสิบพันกีบก็ประมาณสิบห้าบาทนะครับไม่แพงกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เอออาหารมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนจ๋า
ใครว่าไม่แพงกดบวกหนึ่ง
อันนี้ยี่สิบไอ้สองหมื่น
เออ สองหมื่น
อันนี้ก็สองหมื่นปลานี่สามหมื่นมาเรากินหมู มาข้าวเหนียว
เอา
กินข้าวเหนียวกับอันนี้
ถือกลัวหลานที่เธอไปกินอันเมื่อวาน
หมู เออ
โอ้ยอันนั้นแบบอดีตตกใจเลยอ่ะนี่อันนี้
อันนี้ร้านนี้แซ่บอยู่ข้างทางค่ะ
เออแล้วอาหารเยอะมากเลยนะ
หืม
เอาน้ำเนี่ย
เกี๊ยวแซ่บ
น้ำขวดจากพันไหม
ได้หมาค่ะ
หาพันกีบน้ำห้าพันกีบแซ่บปะ
ถ้ามักอีหยังที่สุด
มักไหน
นี่
อันนี้นะ
หมกปลา
หมกปลา มีใครชอบกินบ้างครับ หมกปลาแบบนี้
อันนี้ปลาตัวน้อยๆ
เออเนี่ย
The best
น่าจะเป็นปลาซิวไหมเขาเอิ้นปลาหยังนี่แม่หมกปลาหยังปลาพันอ๋อหมกปลาพัน
อืม อ๋อหมกปลาพัน
หมกปลาพันทุกคน
แซ่บแห้ง
นี่ครับ ใครเคยกินบ้างครับ หมกปลาพัน
น้ำเป็นน้ำง่ายแล้วก็
อ๋อ ไปสอนเอาในน้ำไง
อ๋อนี่ครับหมกปลาพันนะครับ หรือว่าหมกปลาพันเนอร์ผู้ใดเคยกินแน่ผู้ใดเป็นคนสปป.ลาวมากินคอมเมนต์หน่อยเด้อ
คอมเมนต์มา อันนี้ของมากข่อยเลยได้แซ่บแห้ง
หมกปลาพัน ถึกใจดาวแห้งหมกปลาพันอืม
ถึกปากมาก
อืม กินได้ทั้งตัวเลย มันจะเรื่องอาหารดีแต่บองหนึ่ง
อู้ถึงเขาได้ร้ายจะกินว่า
เบิร์ดจักพัน
เป็นแสนสี่เป็นแสนห้าแสนห้าสิบห้า
นี่ครับห้าจานประมาณสองร้อยแต่ถ้าเป็นเฉพาะข้าวเนี่ยประมาณร้อยเก้าสิบบาท
จักปีนี่แม่
ฮะ
แม่จักปี
แม่หกสิบแปด
โอ
โอ้อายุหลายแล้ว
้
เออ
อุ้ยยัง ทอนเงินเก่งอ่ะ โอ้เก่งแห้งอ่ะ
แล้ว แล้วเขาคิดเลขนี่ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะ
ออกมาตั้งแต่เครื่องคิดเลขเขายังงงอยู่เลยว่าทอนเท่าใดต้องเงินเงินแบบไปแห้งขอบใจแม่
เออ โอ้ ขอบใจนะแม่เด้อ
อายุยืนจ้ะแม่เด้อ
บ๊ายบายผู้สาว
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ ขาวแท้